ครับผม เดี๋ยวเฮาก็เข้าป่ามาแล้วนะครับเนาะ ลองไปดูว่าจะมีเห็ดก่อนะครับเนาะ ครับ ลองชมกั๋นยาวๆ นะครับเนาะ โอ้ เจอแล้วครับ แหมนๆ หนึ่งดอกครับผม ดอกครับผม โอ้ เห็ดหอมนะครับเนาะ แม่น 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 เอาละครับ มาเรื่อยๆ ครับผม ครับผม เจอดอกที่สองครับผม ครับผม นี่ดอกที่สองนะครับ เริ่ม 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 ครับผม ดู มันไปบูมในอัน <laughs> แฮกไม้มันครับผม เอา นี่เอานี่ นี่ครับผม จี่สวยๆ เลยครับ ครับผม นี่แหมจิงครับ นี่ครับ เห็ดหอมครับ เห็ดตางอีสานเปิ้นฮ้องเห็ดไคเนาะครับเนาะ โอ้โห นี่ย่อยนี่ เออ ครับนี่ โอเคครับผม ได้อยู่ โอ้ หันอันแบนแล้วครับผม นี่ครับ อันแบน อันแบนของเฮา เออ มันเป๋นจ้อยเห็ดหอมแล้วเนี่ย <laughs> เออ นี่ครับ บ่ใจ้เห็ดหอมนะครับ เป๋นเห็ดข่า มันก็กิ๋นได้นะครับ แต่มัน เขาบ่นิยมกิ๋นกั๋นเต้าใดครับ บ้านเฮา กว่าจะได้ครับผม นี่ครับผม นี่อันแบนนะครับเนอะ แล้วบนปุ๊บอันจี่ครับผม ได้อยู่ครับ พอได้อยู่ ฮึบ ครับผม นี่ ลุยต่อครับ โอ้ มีลุ่มนี่จริงครับผม เดี๋ยวก่อนเด้อ อ้าว โธ่ นี่ครับ จริง <laughs> เก็บแต้มเรื่อยๆ ครับผม เออ นี่เนาะครับ มันแบนหันแล้วครับ โอ้โห ดู เออ แบนไปแบนบอด เดี๋ยวก่อนเด้อ อึ๊บ นี่ครับ โอ้โห โอ้ แบนเพลอครับผม แม่นแล้ว แม่นแล้ว เดี๋ยวนะครับเนาะ ตีมันต้องโดน นี่ นี่ครับผม แบนครับผม ครับ ลุยต่อ ก็โอเคอยู่นะครับ เก็บแต้มไปเรื่อยๆ ครับผม นี่ครับ เออ โอ้ แบนงามแบนดีครับผมเนี่ย โอเค นี่ ครับผม เก็บแต้มต่อครับผม นี่ครับ นี่ มันไปจี่มันอยู่ครับผม มันลับใบไม้ โอเค ได้อยู่ครับ โอ้ จี่เหมาะขนาดนะครับเนี่ย โอเคครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปแหมไม้นะครับเนาะ แหมโม่งเนาะครับเนาะ บ้านเฮาฮ้องแหมโม่ง <laughs> โอ้ เห็ดหอมเขียวครับผม หันละ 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 เห็ดหอมเขียว ดู โอ้ เห็ดหอมเขียวครับ โอ้ จี่มันบุ่มนี่เห็นครับผมนะ นี่ครับ จี่มันบุ่มนะพี่ อันนี้แบนมันครับผม ครับผม สองอัน แฮะ ลุยต่อครับผม เห็ดหอมเขียว เห็ดหอมเขียว ลองดูนะครับ เฮ้ย เฮ้ย โอ้ จี่มันบุ่มนี่อ่อนครับเนี่ย บุ่มก่อไม้นี่ ครับผม จี่น้อยก็เอาอยู่ครับผม แก๋งได้ ใช่ โอ้ กั๋นเด้อ เดี๋ยวกั๋นเด้อ โอ้ แซ่บเห็ดหอมกิน เห็ดหอม โอ้ เห็ดหอมเขียวมีหั้นดอกครับผม เด้อ นี่ โอ้ สองดอกก่อนครับ นี่ แซะสองดอกก็แหมนึ่งจี๋นะครับเนาะ โอเค โอ้ สองจี๋เหมือนกันครับ ดู นี่เนาะ ครับผม ครับ นี่ครับ บุ่มเก๊าไม้นี่ นี่ครับ นี่ เก็บ นี่ครับผม สะสมแต้มเรื่อยๆ ครับ ดอยมาเด้อ โอ้ย มันบุ่มปะเนี่ย นี่จี๋นะครับนะ ปล่อยมาหอนมันนะครับนะ ดู จี๋บ่เล่น โอ้ โอ้ ครับ นี่ จี๋บ่เล่นครับผม โอเคครับ เก็บแต้มเรื่อยๆ มันมีนี่จี๋ครับผมนะ นี่โบนนั่นจี๋ครับ โบนนั่นนะครับ จี๋ แล้วมีบุ่มนี่แหมสองจี๋ สามจี๋ครับนะ เออ นะครับนะ เดี๋ยวผมเอาให้ผ่อ เออ นะครับนะ โอ้โธ่ เก็บไปเรื่อยๆ ครับผม นี่แหมจี๋ครับ นี่ แล้วก็มีนี่แหมจี๋ เขียวขึ้นเงิน นี่ครับผม ปัดโธ่ ลุยต่อครับ เออ นี่ครับ นี่แหมดอก โอ้ สองจี๋ สามจี๋ สี่ดอก เออ สามจี๋ สี่ดอก นี่ครับผม เออ มันบุ่มปะแย่นะครับเนี่ย อ้าว โอเคครับ เดี๋ยวเก็บก่อน อ้าว นี่หนึ่งแบน นี่แหมสาม หนึ่งจี๋ สองจี๋ นี่แหมดอกครับผม นี่ นี่อันแบนมัน โอ้ ใบไม้ ครับผม นี่อันแบนครับ โอ้ มันบุ่มด้วยกันนี่ครับเนี่ย ดู นี่กันครับเนี่ย ดู นี่ ครับผม นี่อันแบน ครับ เก็บแต้มเรื่อยๆ ครับผม ไป โห ไหนล่ะเนาะ เออ แม่นแล้วครับ เห็ดหอมมันบานครับผม เออ เออ บนแหมดอกครับ อันนี้สองดอกติดเลยครับเนี่ย เออ เห็ดหอมครับผม เออ เต็มจ่อยขนาดมันแบนครับ เอา ตะกี้มาหันแหมดอกนะครับ เดี๋ยวก่อนเนอะ มันมีตังดอยนี่ เออ นี่เนาะ นี่ครับ มันบุ่มนะพี่ โอ้โธ่ นี่ครับ บุ่มไปแง่นี่ นี่แหมดอกครับผม เฮ้ย ฮัทธะ โอเคครับผม เยียะไป นี่ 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 หัวนั้นแบนนี่อ่อนครับ นี่ เออ ตะกี้มันเสียงย่อยนะครับ ย้อนเสียงนี่ นี่ โอ้โธ่ เออ ตะกี้มันถ้าจะย้อนเสียงครับผม แหบเลยบ่ค่อยแงมเต้าใด เลิก ลุยต่อ เฮ้ย เออ มีนี่ดองครับผม ปะโถ มันบูมไปแง่เขาแท้หมอน ปะโถ นี่มันดองครับ ดู สองจีก่อนครับผม หันละ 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 ดู เออ ครับนะ ดู ฮัลโหล ฮัลโหล สามจีก่อนครับผม นี่จีครับ เออ สามจีครับผม นี่ ที่สอง อันนี้อันครับผม อ่ะ โธ่ เริ่มแล้วครับ เริ่มแล้ว โธ่ ครับผม เออ เต็งแล้วไว้ ครับผม อันนี้จีย่อยครับผม มันกะปอดิ้งครับ และนี่มันเป๋นจีน้อยสองจีครับ แน่ ครับผม เก็บแต้มเรื่อยๆ ครับผม ฮ่าท่า อย่าไป อย่า อะไร โอ้ แม่นแล้วครับผม เออ นี่เนาะ ครับผม ผู้ชมครับ ผ่อเลยครับ นี่ เดี๋ยวก่อนเนอะ มันบูมนี่อ่อน เออ หักไปเหียครับผม นี่ครับผม นี่แหมดองครับ ปะโธ่ เหมาะขนาด ดีๆๆ มีลูกนี่แหมครับผม เออ หั้นแหม ปะโธ่ เดี๋ยวนะครับเนอะ หั้น อันนี้แม่นกว่านี่ เออ แม่นแล้วแก ครับผม นี่แหมดองครับผม แล้วก็มีปูนน่าจะแม่น แหมดองย่อย เออ ลุ่มปู้นแหม เดี๋ยวก่อนนะครับเนอะ อันนี้มันก็ โอ้ นี่ก็แม่นแล้วครับ แต่มันออกแบบ มันออกแฮกไม้อะครับ โอ้ นี่เนาะ นี่ครับผม บุ่มแฮกไม้นี่ อึ๊บ แน่ โอ้ย หักไปอะครับผม ได้อยู่ครับผม หักไปอะ เออ เดี๋ยวก่อนเด้อ มีไหนเนี่ย ตะกี้ผมหัน เดี๋ยวนี้มีตังเพมดองนะครับ เอาเห็ดหอมเหลืองออกเลย เอา นี่ครับ นี่แหมดอง แต่มันออกเนี่ย อึ๊บ โอ้โห <laughs> แหลวไปเหียครับ ก็ได้อยู่ เก็บแต้มเรื่อยๆ ครับผม หอมเหลือง ครับผม นี่ อันนี้หอมเหลืองนี่ดองครับ เออ นี่เห็ดหอมเหลืองครับผม เห็ดหอมเหลือง ครับผม เปิ้นฮ้องเห็ดหอมเหลืองนะครับเนาะเนี่ย มีเห็ดหอมเหลือง เห็ดหอมเขียว <laughs> เฮ้ย ครับผม โอ้ ถือว่าหรูแล้วครับวันเนี้ย เอ้า ชมกันต่อครับผม สี่จีครับผม เออ นี่ครับเนี่ย แม่นหมดนะครับเนี่ย นี่ครับ เออ ถ้ามันย่อยมีหมกดอยหมู เออ โอ้ เห็ดแดงน้ำหมอยมาออกตะเปิ้นได้เยอะเนี่ย ครับผม นี่ เออ ปัดเท่าหมู่นี้ก็นักแกเหมือนกันนะครับเนอะ สี่ห้าดอก ครับ จริงครับผมนะ อัน สองจีก่อนกันเนี่ย ดู นี่ครับ สองจีครับผม เก็บเรื่อยๆ ครับผม โอ้ นี่เห็ดแดงหลวงครับผมนะ ลำเหมือนกันนะครับเนี่ย เห็ดแดงหลวง เฮ้ย เก็บแต้มเรื่อยๆ ครับผม มันบุ่มไปแย่นะครับนะ ดู บุ่มไปแย่ครับผม เนาะ ดอกบะเล่น อ้าวเถอะ นี่ บุ่มปลาโคครับผม นี่ก็เป๋นจีน้อย โอ้ นี่มันดองครับ เน้อ เห็ดแดงน้ำม้อยครับผม นี่ แดงน้ำม้อย ครับ ลองมาผ่อลุ่มห้วยตี้เฮาว่าเลิกๆ ตะกี้นะครับ บ่ฮู้มันมีก่อ ครับผม วันนี้เฮามีบนดอยนะครับเนาะ พักกิ๋นน้ำก่อนครับ เหนื่อยขนาด เฮ้ย เดี๋ยวนะครับ ครับผม โอ้ย ฮ้อนขนาดครับ ขวายมาก็ฮ้อนมาติ๊กๆ ครับผม เดี๋ยวเฮาจะหื้อผ่อสภาพ หรือเปิ้นฮ้องว่าหยังอะ บรรยากาศนะครับเนาะ บนดอยนะครับเนาะ ครับผม นี่ครับ คือบรรยากาศบนดอยครับผม มาเดี๋ยวนี้ก็ประมาณสัก 6 โมงป๋าย 7 โมงนะครับเนาะ ครับผม เป๋นป่าครับ ร่มรื่นครับผม ต้นไม้เยอะมาก <laughs> ครับผม มาเดี๋ยวนี้เฮาจะผ่อผลงานเฮาก่อนนะครับเนาะ ครับผม เห็ดตี้ได้ก็โอเคอยู่นะครับ นี่จะนักอยู่ครับผม เดี๋ยวเฮาจะไปเก็บแต้ม หื้อลงดอยไปแหมม่อนนึ่งนะครับเนาะ เฮาจะไปเก็บแต้ม เพราะว่าวันนี้เฮาจะได้หมอกใดหรือจะได้เพิ่มหมอกใดนะครับเนาะ ครับผม ติดตามชมครับ มาคนเดียวครับผม พอดีนายแน่เปิ้นก็มาเซาะเห็ดเหมือนกั๋นครับผม ครับ ออกเดินทางต่อ อึบ ผมอยู่บ้านเด่นนี่ครับ ไอ้อยู่ไหนก่อ อ๋อ ห้วยแก้ว โอ้ อันนั้นป้อเดชก้า ตั๋วน้อยๆ น่ะ ปอดโธ่นะ มันเก่าแล้ว มันไปบ่ฮู้กี่แพะปุ้น เอ้ยน่ะ อันป้อเดชน่ะ ไปกี่ห้วย มันไปห้วยอันนั้นก่อนก่อ ห้วยลุ่มเนี่ย ไปห้วยหยังก่อ เดี๋ยวก่อนเน่อ ปอดโธ่ มันไปตั้งแต่เตี้ยงคืนแล้ว ป้อเดชนะ เอ๊ะ เปิ้นฮ้องห้วยหยังก่อนเนี่ย ห้วยมะยาง ห้วยหยังเนี่ย ลุ่มเนี่ย ครับ โอ้ มันเข้ามาเตี้ยงคืนละ แม่นครับ มันเก่า แล้วก็ป้อโทนเนี่ย เมื่อก่อนป้อโทนจังปะกั๋นนะ โทนบ้านเกาะน่ะ ครับ มาเดี๋ยวมันแทบจะเจ็บแข้งเจ็บขามันแล้วเนาะ ว่าเนาะ เนาะ ดีนั่นแน่ เปิ้นก็มาเซาะเหมือนกั๋นครับ เซาะเห็ดเหมือนกั๋น ครับ โอ้โห ดองครับ บูมในปะโคนะครับเนี่ย เออ อึ๊บ จี๋น้อยมีแหมสองจี๋ครับ นี่ นี่ ครับผม ได้แหมสองจี๋ นี่แหมจี๋ครับ จี๋น้อย นี่ ครับ เอา เลยต่อครับผม โอ้ เอาละครับ นี่แหมดอง นี่ ก็เดี๋ยวว่าจะมาแปะละอี นี่ นี่แหมดองครับผม เห็ดหอมเขียวครับ นี่ นี่แหมดองครับผม อึ๊บ ก็นับว่าบ่ได้ผ่ออันนี้ ครับ แม่ป้าเปิ้นก็มาเซาะเห็ดตวยหั้นนะ <laughs> พวกปูนเข้าแล้วแม่ ไอ้ เอาเมื่อวานไปปูน ม่อนนั้นดินแดงปู้นน่ะ ก็เนาะ ผมก็แวดไปแวดมาแต่มันเนี้ย ครับผม ออกเดินทางต่อนะครับ วันนี้เราจะเริ่มไม้ไปหารถละ วันนี้คนมันหลายครับ นี่เนาะครับผม แปะอยู่ ก็เรียกว่าจะบ่แปะแล้วครับ เพราะว่าคนมันเข้าหลาย นี่เนาะ บานเพอเลอนี่อ่อนครับผม นี่ แหม ยังแควน ยังแควน <coughs> นี่ครับผม เก็บแต้มเรื่อยๆ ครับ เอ้ย อ้าว โอ้ มาแล้วครับ ถึงรถแล้ว ฮัดท่อ ครับผม อันนี้ก็เป๋นผลงานคร่าวๆ เนาะครับเนาะ เดี๋ยวนี้ก็มาถึงรถแล้วครับผม เดี๋ยวหื้อลงไปก่อนเนาะครับเนาะ เดี๋ยวไปปิดคลิปต๋อนล้างเห็ดปู้นเนาะครับเนาะ ไอ้เปิ้นฮ้องว่าหยังก่อ สรุปยอด <laughs> ต๋อนล้างเห็ดนะครับเนาะ ครับผม เดี๋ยวไปปะกั๋นบ้านครับ เดี๋ยวก็มาถึงบ้านแล้วครับ มาสรุปผลงานกั๋นเลยนะครับเนอะ วันนี้ ครับ ป้าๆ น้าๆ เขาก็จ้วยกั๋นล้างนะครับเนาะ โอเคครับผม ครับผม ก็ได้ปอแก๋งปอกิ๋นอยู่นะครับเนาะ ถ้าอย่างใดก็ฝากช่องกดเหลืองเมืองเหนือตวยนะครับ ฝากกดไลก์กดติดตามตวยนะครับเนาะ อั้นก็จบทริปนี้นะครับ สวัสดีครับ